แม่โอ้โห
บังบัง
ขี่คอยโอ้ยว่ะ
ไปข้างหน้าดิ ไปแล้ว
โอ้ย
มาดีไปข้างหน้าหน่อย
หัวพี่
ไป
มันไม่ดีนะผม
เป็นลาง สไปโอ้โหท่านี้ได้เลย
เดี๋ยวเราประกบหลัง
เฮ้ยเหี้ยกูเกเลย
บังหัวเลย
ดาลีน โอ้
เก่งเก่งเก่ง
เร็วครับพี่เตอร์ครับเร็วครับ โอ้โหเกาจะกิน
อ๋
ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
แล้ว
อ
โอ้โหแม่งเหงือกแห้งแล้ว ได้ยัง ได้ยัง โอ้โหยืดอีกเหรออ๋อ
อ่าเก่งเก่งขาค่ะเก่ง slope slope slide เหรอ
อ๋อ ให้มันเป็นแบบขึ้นขึ้นหน่อยครับ
ได้ ยืนลางเลย
เนี่ย
ฮัลโหลไป
ตากล้องระดับเทพ
ทำเป็นขั้นบันไดอ่ะสลับ
ไม่เห็นน่ะ
มิดทันทีครับ กว่าจะถ่ายได้นะครับผม
เกือบตาย
เกือบตาย เกือบตายจริง
ยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบ
ๆมีอีกช็อตนะครับผม
ไอ้มุมเดิมเว้ย
ช็อตสอง
พี่ขอสอง
ขอสามได้ไหม
เฮ้ยเท่
สวยงาม
มองกล้องเบลอ
เฮ้ยกินข้าวคนแรกเลยโหยโหย
เอ้ย
โหย โหยขอยืนยันว่าพี่แท็กเขาโหยเฮ้ยแต่กูโหยแล้วว่ะ
โหยอะไร
คนเรามีความโหยในตัวอยู่แล้ว
อ่าขออีกรอบนะครับผม replay ได้ไหมพี่ โอ้อะไรวะ พี่เขาบอกว่าอายอยากรู้อายจริงหรือเปล่า
ใครบอก
อายเหรอวะ
ใคร
ใช่
ใครอาย
นี่ครับ
เห็นเดินนำไปเลยคนแรก
กรุ๊ปเราตอนนี้เหมือน